What you gonna do today, guys?
I gonna cut wheat.
And
Yes, to make some rice. We're gonna tap some frogs.
วันหยุดนี้บ้านเราใส่ผ้าไทยไปเที่ยวฟาร์มกันค่ะเริ่มต้นกิจกรรมนะคะ ด้วยการให้เราทดลองขี่ควาย
ทำไมไม่อยากทำอ่ะลูก
โอเคเราก็
พวกเขากิน octave
ต้อง
มามีก็เลยอธิบายเขาไปค่ะว่าควายอ่ะเขาไม่กินคนลูกเขากินหญ้า octave ก็เลยบอกว่าโอเคงั้น octave จะลองขี่ค่ะ แต่ให้มามีขึ้นไปด้วย
How do you feel? You scared or excited?
Go away.
ต่อไปก็ได้เล่นของเล่นแบบเด็กสมัยก่อนนะคะ ก็คือเอาก้านกล้วยมาทำเป็นปืนก็จับเด็กแยกเป็นสองฝั่งนะคะ แล้วก็ให้ยืนยิงกันน่ารักมากอะดูหน้าแล้วก็ท่าสิคะว่ามันสมจริงแค่ไหนเนี่ยการยิงปืนจากก้านกล้วยเนี่ยยิงเสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างมือเตรียมไปทำขนมกันค่ะ มีใครเดาถูกไหมคะว่าทำเมนูอะไร ให้เด็กๆได้ลองปั้นนะคะ จากนั้นเขาก็ทอดมาให้เลยอร่อยมาก จากนั้นก็ฝึกหุงข้าวค่ะ แล้วก็เอาหม้อข้าวนะคะ ไปหุงกับเตาถ่านเลย ตอนที่เด็กๆรอคอยนะคะ จะได้อุ้มลูกเจี๊ยบแล้วก็คืออยากจุบลูกเจี๊ยบมากดมเขาหลายทีมากนะคะ ได้ลองทั้งอุ้มไก่อุ้มเป็ดนะคะ แล้วก็ไปเก็บไข่เป็ดด้วยเก็บเสร็จปั๊บก็ให้ทอดไข่เองเลยค่ะแล้ว octave เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไข่เจียวอันนี้มันอร่อยมากเพราะว่าเขาทำเองกินอิ่มแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาปลูกข้าวกันแล้วค่ะเซอร์ไพรส์มากเลยนะที่ octave กล้าลงไปอะเพราะมามีอะไม่กล้าโอ้มันจะหยุ่ยๆอะไรแบบเนี้ย octave เขาก็ไม่ได้ชอบมากนะ แต่มามีภูมิใจมากเลยที่เขากล้าลองทำแต่ละอย่างสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราอ่ะมันไม่ง่ายเลยนะดูสิอย่างเงี้ยจับกบอ่ะส่วนอันนี้ octave ก็บอกว่าสนุกมากนะคะ สไลด์โคลนเดี๋ยวดูหน้าเขานะมีเหวอไปวูบนึงอ่ะแต่เขาก็บอกว่าสนุกมากนะยิ้มหน้าบานเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่กิจกรรมแน่นมากเลยค่ะมามีคิดว่ามันดีมากเลยนะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะก็ได้เรียนรู้วิถีแบบธรรมชาติได้ลองทำอะไรใหม่ๆมามีคิดว่าอย่างเงี้ยมันดีมากเลยเพราะเป็นการเรียนรู้จากการลงมือทำ